เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผม FRESER และเกม Free Fire อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับอดัมสมิธนะครับ
เออเดี๋ยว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 เออ
อะไรแล้ว
เมื่อกี้นายพูดว่าไงนะ
ฉันพูดว่าอดัมสมิธ
มันใช่ฉันเหรอ นายจำผิดคนละมั้ง
เอาเลย <laughs> จำผิดคนแรกอดัมไพมิสไม่ใช่อดัมสมิธนะครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็พาคุณผู้ชมมาอยู่กับเรื่องราวหลอนๆในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะมานำเสนอเรื่องราวของตัวละครที่เก่าเก่าแล้วก็เป็นตัวละครที่ถูกลืมนะครับผมนั่นก็คือตัวละครไพมิสนะครับหรือว่าอดัมนั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครนี้ก็เป็นตัวละครแรกเริ่มตั้งแต่ Free Fire เปิดมาแบบ beta มั้งนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับแต่ก่อนนั้นนะครับอดัมหรือไพมิสของเราเนี่ยไม่มีผมด้วยซ้ำนะครับผมก็เป็นตัวละครเพศชายเพศเดียวที่เราสามารถเล่นได้นะครับผมส่วนความสามารถของเขาก็ไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากปรับเปลี่ยนสีผิวได้ตามธรรมชาตินะครับผมอายุวันเกิดก็ไม่บอกนะครับเนื้อเรื่องไม่มีให้บอกเลยนะครับผมอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับผมสังคมเกม Free Fire ตอนนี้มันได้เปลี่ยนไปมากแล้วนะครับผมถึงขั้นที่แบบผู้เล่นดีๆบางคนถึงขั้นเลิกเล่นเกมนี้ไปนะครับผมก็เพราะว่าสังคมเกมมันเปลี่ยนนะครับเมื่อก่อนนี้คือแบบดีจริงๆนะเว้ยซึ่งปัจจุบันผมไม่รู้ว่ามันย่ำแย่ไปถึงขนาดไหนแล้วนะครับโดยเฉพาะพวก toxic gamer นะครับผมที่แบบคอยที่จะด่าเราอยู่ตลอดเวลานะครับผมอันนี้ผมเจอมาเยอะแล้วนะครับผมก็อยากจะเปิดใจกับ คุณผู้ชมบ้างแหละนะครับผมก็แค่เราแบบแต่งตัวแบบ สายฟรีไปอย่างเงี้ยโดนด่าแล้วเว้ยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องด่าทำไมเขาต้องเหยียดกันด้วยวะทั้งที่แบบไม่ได้ดูฝีมือดูแค่การแต่งตัวอะไรประมาณนั้นทุกคนเรามีคลิปตัวอย่างเหตุการณ์ที่เจอ toxic gamer สดๆร้อนๆเลยนะครับโดยที่ผมนะครับจะเอาตัวละครอดัมนะครับแต่งตัวแรกเริ่มเข้าไปในแชทโลกนะครับมาดูกันซิว่าเขาจะพูดยังไงกับผมนะครับผม นี่
เช็คไก่
ฮะ มันเย็ดอะไรวะ เดี๋ยวนะ เอ้า โดนเตะเฉย อะไรครับเนี่ย
ไก่ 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 ไก่
ฮะ เชี่ยโดนด่าเฉยเอ้า ก็นั่นแหละครับผมสลับสังคมในเกม Free Fire ตอนนี้นะครับผมโคตรจะ toxic มากๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับผมไปรับชมคลิปหลอนๆของอดัมกันบ้างนะครับผมก็เป็นตัวละครที่โดนดูถูกดูแคลนโดนถูกบูลลี่ว่าไอ้ไก่บ้างว่าตัวดำบ้างอะไรประมาณนี้ก็แบบ พอเขาแบบกลายเป็นผีอย่างเงี้ยเขาแบบจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะไปรับชมคลิปของ ผีอดัมละกันนะครับมันจะเป็นยังไงนะครับผม let's go มาดูคลิปแรกกันครับผม เฮ้ยทำไมไม่เท้าอ่ะ เฮ้ยแล้วแบบเคลื่อนตัวแบบผิดปกติจากผู้เล่นอื่นด้วยนะ ชื่ออะไรเนี่ยบั๊กหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าว่านะทะลุอ่ะ เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย มาทะลุด้วย เชี่ยวิญญาณอดัมปะเนี่ยโอ้โหแล้วแบบนิ่งจัด ยังไงครับผมเขาหยุดแล้ว เอาเฮ้ย เชี่ย หายไปเฉยอะ คลิปต่อมาเป็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหเฮ้ยเชี่ยเชี่ยหมุนทั้งตัวทั้งหัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร เดี๋ยวก่อนเฮ้ยทำไมอดัมเป็นอย่างนี้อ่ะเฮ้ย โอ้โห น่ากลัวมากฮะ โอ้โหอย่างหลอนอ่ะผมว่าเขาต้องใช้แอปอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวละครมันผิดรูปร่างแบบนี้นะครับผมหรือไม่เขาก็อาจจะใช้โปรนะ เออว่ะ โปรไหมอ่ะทุกคนช่วยกันดูนะครับผมคลิปนี้ แปลกว่ะตัวละครอยู่ดีๆแบบยืนอยู่หน้าล็อบบี้มันหมุนเองอ่ะ โอ้โหเจอแบบนี้ผมก็หลอนนะเนี่ย ต่อมาเป็นคลิปที่เขาว่ากันว่าหลอนมากๆนะผมกับคลิปนี้นะครับผมซึ่งผู้ชายคนนี้เขามาอยู่ที่โซนฟรีสไตล์ที่หน้าห้องซ้อมปืนนะครับผม แล้ว7นาทีต่อมานะครับผม หลังจาก7นาทีนั้นเขาได้เห็นอะไรบางอย่างที่มันผุดๆโผล่ๆขึ้นอยู่ตรงนั้น
दूर से
มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย
क्लियर नहीं दिख रही,
แล้วทำไมลูกเต๋ามันไปอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ยเชี่ยขนลุก เฮ้ยมันไปได้ยังไงอ่ะ แล้วใครไปขว้างไปไกลยัง
समझ में नहीं
เกมบั๊กหรือเปล่า
इग्नोर किया।
เฮ้ย อุ้ยหลอนจริง เอาเหรอ <laughs> มันทำไมมาตรงนี้แล้วเฮ้ยงงนะ เอาแล้วมันโอ้โห มันดีดคนเดียวด้วยทั้งที่แบบไม่มีคนอยู่ตรงนั้นนะ
देख लिया आपने
คือลูกเต๋าเนี่ย มันถ้าโดนคนมันจะ
This is unbelievable,
เด้งขึ้นนะทุกคนแต่อันนี้มันไม่มีคนเลยเว้ย
कैसे आ सकता है और डायरेक्टली पहले।
แล้วทำไมมันแบบ
अच्छा हुआ कि बीच में एक
เฮ้ยมันเล่นเองอ่ะทุกคนดูสิ
मेरी तरफ आने की कोशिश कर रहा था,
อุ้ย
वो आ नहीं पाता।
เขาว่าน่าจะ เป็น
मैंने यहाँ पर प्रैक्टिस
ผีอดัมหรือเปล่า
डमी के साथ प्रैक्टिस करते करते मैं डमी
ใช่ไหม อดัมที่แบบยืนเป็นหุ่นอยู่ตรงเนี้ยเอา
गौर तब
เดี๋ยวโอ้โห
जस्ट डमी के
หายมาแบบนี้เลยเหรอ
ये समझ में नहीं आ रहा था
อะไรเนี่ย
क्यूब को कौन
โอ้โหเจอตอนกลางคืนแบบนี้ผมกดออกโซนฟรีสไตล์เลยนะเนี่ย
आ ही नहीं सकते।
เดี๋ยว <laughs> โอ้โหถือว่าเป็นคลิปที่หายากมากๆเลยนะครับคลิปนี้
मेरा शक बट इसके बाद मेरा शक
โอ้โหยังหลอนแน่
से सही,
ดูสิ
क्योंकि जो क्यूब है नॉर्मल
เฮ้ยวิญญาณอดัมเล่นหรือเปล่าอ่ะทุกคน
एक ही जगह खड़े
ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นบั๊กอะไรก็เป็นไปได้นะครับผม
हवे में यहाँ पे हो रहा था,
เชี่ยยังหลอนดูสิ
पार ऊपर नीचे जा रहा था,
หลอนอดัมอ่ะที่สุดอ่ะคือมันยืนนิ่งมากเว้ย
ना ही मैं कर रहा हूँ।
ก็ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรผู้ชายคนนี้หรือเปล่าเลยครับทุกคน
डमी है
ซึ่งคลิปนี้เป็นคลิปที่หลอนจริง
बहुत।
ต่อกันเลยกับคลิปนี้นะครับผมต่อจากเมื่อกี้เลยอดัมนะครับผมอดัมอยู่โซนฟรีสไตล์อีกแล้ว แล้วยังไงครับ เอาเชี่ยเดี๋ยว เดี๋ยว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 โอ้โห เชี่ย หุยหลอนจริงอันนี้หลอนจริง คือแบบมันยืนอยู่นิ่งๆแบบเป็นหุ่นแล้วแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเชี่ยงง หุยมันวิ่งออกมาเฮ้ย ถ้าเจอตอนกลางคืนนะผมว่ามีกรี๊ดอ่ะ โอ้โหอดัมวิ่งเฉยก็คลิปนี้นะครับผมเขาก็เฉลยมาแล้วนะครับว่าเป็นคลิปการแกล้งกันเฉยๆนะครับผมก็ อดัมตัวจริงที่เป็นหุ่นน่ะโดนเสาบังอยู่เว้ยเสาด้านขวาส่วนที่วิ่งมานี่ก็คือ เพื่อนเขานะครับผมที่แต่งตัวเป็นอดัมนะครับผมไปยืนทำคลิปกันนะครับผมเล่นๆนะครับผมเรียกเสียงหัวเราะนะครับผมคลายเครียดคลายเครียดสนุกสนุกนะครับผมแต่ก็ถือว่าความคิดใช้ได้นะครับผมความคิดผู้ที่ทำคลิปแนวแบบนี้ขึ้นมาซึ่งมันแบบเฮ้ยหลอนจริงว่ะ ผมปรบมือให้เลยเอาไปเลย1นิ้วโป้งและ2นิ้วโป้งนะ <laughs> โอ้โหความคิดแบบทำได้ดีมากนะครับผมก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเรื่องราวสุดหลอนสุดน่าเศร้าของอดัมไพมิสนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนคิดเห็นกันยังไงกับตัวละครตัวนี้นะครับผมเป็นตัวละครที่ผมคิดว่าผมสงสารเขามากอ่ะคือแบบโดนด่าโดนเหยียดโดนว่าต่างๆนานานะครับผมเป็นตัวละครแรกเริ่มที่ทุกคนอาจจะไม่เล่นแล้วก็ได้อะมันเป็นตัวละครที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยนะครับผมก็เป็นตัวละครที่แบบน่าจะโดนบูลลี่เยอะที่สุดนะครับมันก็แบบเปรียบเทียบกับ ชีวิตจริงของคนคนหนึ่งเว้ยที่แบบโดนสังคมรังเกียจหรือว่าโดนบูลลี่โดนอะไรน่ะมันก็รู้สึกว่าสงสารเขามากเว้ยเรื่องราวของการบูลลี่เนี่ยมันไม่มีทางที่จะจบสิ้นแล้วก็ไม่มีทางที่จะหายไปจากโลกใบนี้นะผมว่านะครับผมก็อยากจะฝากถึงน้องๆด้วยนะครับผมเล่นเกมหรือว่าทำอะไรทุกคนก็ต้องควรให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมไม่ว่าไม่ด่ากันนะครับผมก็อยากจะฝากตรงนี้ด้วยละกันนะครับเพื่อสังคมเกมที่ดีนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
So gotta find it first. But here I am. You saw me laying under palm trees waiting.